มาพูดกับนิโรธนะ
ครับผม
จิตอาสาบางอะไร
บางแก้วครับ
บางแก้ว วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ฮะ
ก็เหนื่อยนิดนึงนะสามยกเหนื่อย
เหนื่อย มันเหนื่อยยังไงเอาบอกหน่อย
น้องน้องเขาใหญ่ต่อน้ำหนักเราใหญ่
เราถอมหนังเขาด้วย
ต่อปอนด์
ตอนเท่าไหร่ปอนด์หนึ่งเขาใหญ่กว่าด้วย
เอ่อปอนด์ครับ ครับผม
แรกๆมันเป็นยังไงมันมัน
มันมันจังหวะมันไล่ไม่ได้ทีครับ
อ๋อยังไล่แขนไม่ได้ วันนี้เราไปชนะเขาอีกท่าไหนอะ
เป็นลูกบู๊เขาหมดครับ
อ๋อเหรอเราเรารู้เลยว่าเขาหมด
เขาหมดจริงครับ
ยกยกไหน เราที่เรา
ปลายปลายยกสามก็เห็นแล้วครับเขาหมดแล้วครับ
อ๋อไอช่วงที่เขาทำได้ทำได้แล้วเขาถอยน่ะ
ใช่ครับ
ยกยกไหน ยกสามยกสี่
ปลายยกสามครับ
ยกสามเขาถอยเลยรู้เลยนะนักมวยนี่ส่วนใหญ่จะจะรู้กันเองนะบนเวทีว่าเขาเหมือนเหมือนว่าเขาอยู่ใกล้ไง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับข้อข้ออะไร
เออ เขาเขาอยู่ใกล้เขาจะเรียนเขาจะรู้กันอัตโนมัติเลย
ข้อ ครับ รู้รู้การตั้งข้อนี่เริ่มแข็งเริ่มเบาเริ่มอะไรรู้ตั้งมวย
อ๋อเรา รู้เลยใช่ไหมลูกพี่
ครับแรงแรงคือว่าแรงการเสียดสีอะไรก็รู้
เออครับผม วันนี้น้องชกเป็นที่น่าพอใจขนาดไหนครับ
ก็เริ่มดีลำดับไปเรื่อยๆครับเพราะว่าก่อนคือว่าก่อนหน้านี้ก็
เออ ครับ
หาที่ซ้อมนู้นที่ซ้อมนี้ เพราะว่ากลับมาเป็นจุดเดิมก็
เออ
ก็รู้สึกว่าจะเข้าเป็นในฟอร์มเดิมอยู่แล้วครับ
เขาเขากลับมาหลังจากเอ่อก่อนหน้านี้นี่ชนะติดต่อกันกี่ครั้งเลยสองสามครั้งแล้วมั้ง
ก็ก็ก่อนหน้านู้นชนะอยู่หกไฟต์เจ็ดไฟต์แล้วก็เริ่มแพ้มาเรื่อยๆแพ้มาก็สี่ห้าไฟต์เหมือนกัน
ไม่
พอเสร็จก็กลับมาอยู่ที่ผมแล้วผมก็เริ่มทำน้องก็เริ่มชนะมาสองสามไฟต์ก็ก็ดี
อ๋อ กลับมาเริ่ม ครับ สองสามไฟต์แล้วนะ
สามไฟต์ครับสามไฟต์นี้ครับ
โอ้โห มองเอาอนาคตน้องไงครับ ปีนี้หกแปดเนี้ยเอา
ก็ คือว่าอยากให้ทำฟอร์มดีไปเรื่อยๆถ้าว่าฟอร์มเขาดีจิตใจเขาดี
ครับ
แล้วก็เขามีการไอ้นี่พัฒนาขึ้นก็อยากจะให้น้องเขามีโอกาสได้ไปชิงแชมป์กับเขามั่ง
เออ ครับ เอ่อมองมองไปรุ่นรุ่นไหนครับ
ก็น่าจะดูตอนนี้ดูว่าร้อยยี่สิบสองปอนด์แต่ถ้าว่าระยะนานก็ดูว่าน้องจะ
ครับ
คุมน้ำหนักอยู่ไหมเพราะว่าน้องก็รู้สึกว่าตัวน้องก็เริ่มใหญ่ขึ้น
เออ โอ้ก็ก็ถ้าเกิดยี่สิบสองไม่ได้ก็ก็ไปยี่สิบหกไปเลย
อาจอาจ ครับ
ค่อยๆไต่เต้าไปเรื่อยเสียเปรียบไหมจะ
ครับแต่ถ้าว่า แต่ถ้าว่ายี่หกนี้ก็คงอาจจะสร้างกระดูกหน่อย
ครับจะจะจะเสียเอ่ออย่างร้อยยี่สิบสองจะเสียเปรียบเอ่อรูปร่างไหม
ผมใช่ใช่ผมก็ก็ก็ได้อยู่
ใช่ไหมมัน
คือว่า
พอพอได้อยู่
คือว่าเรารูปร่างเล็กแต่เราก็อาศัย
ก็ตัวโตไปเรื่อยๆ
ครับ คือว่าอาศัยลูกหนักลูกอะไรสู้เขา
อืม ครับผม ครับจิตอาสาบางแก้วในปีหกแปดเนี่ย
ครับที่สำแก้ว
วางเป้าหมายยังไงครับ
ก็อยากให้น้องทุกๆคนทำฟอร์มดีกลับมา เพราะว่าช่วงหลังนี้ก็รู้สึกว่าทางค่ายก็เด็กฟอร์มดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้มณีแดงพวกอะไรก็
อ่า ครับผม
อ่าพวกศิลธรรมอะไรก็ฟอร์มอะไรก็ดีอยู่ตอนนี้เด็กก็รู้สึกจะมีกำลังใจซ้อมอยู่
อ่า ครับ อืม
ก็ทางเราก็หวังว่าปีหกแปด
ครับ
อ่าจะทำคุณภาพออกมาให้ดีสำหรับ
อืม
แฟนๆมวยครับ
ครับของจิตอาสาบางแก้วนะ
ครับครับทีมงานเจ็ดอัน
สายสู้สายสู้รู้กันเลยนะแค่นี้เอาละครับผม
ครับ
อ่ะนิโรธครับเอ่อวกกลับมานิดหนึ่งวันนี้เป็นไงบ้างมีหมดมีอะไรไหม
ไม่มีหมดครับแต่
ไม่หมดเลย
แต่น้องเขาใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อ๋อมี
เรากว่าเรากว่าเราจะเบียดได้ครับ
กว่าป้ายกว่าอะไรได้
กว่าที่จะเข้าล็อกเราใช่ไหม
กว่ากว่าเราจะไปอะไรได้ครับ
เอ่อพอป้ายได้ พออ่าของโลกของหน้าได้ก็
รู้รู้
รู้เลยครับว่าน้องเขารู้หมดครับว่าไอ้ข้อแขนเขาไม่มีแล้วครับ
เรา อ๋อ
ไม่
ไม่เห็นบอกลองเอาสักคำหนึ่งอ่ะเออ
ไม่เห็นแล้วโครงอ่านี่โครงสร้างเพราะว่าเริ่มตีทีต่อทีเนี่ย
ครับ
คือว่าของเราเริ่มเกร็งว่ะเขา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 ใหญ่จริงแต่เขาจะเริ่มนวลไปหลังไปเริ่ม
เออครับ ครับ อ๋อคือเหมือนกับเอ่อถ้าถ้าเกิดเป็นรถเครื่องดีเซลนะ
ครับผม
คือคือเหมือนกับเครื่องร้อนร้อนร้อนช้าเขาอ้าวปีหกแปดเนี่ยเราตั้งเป้าไงครับ ที่ว่าร้อยยี่สิบสองเนี่ยเราเราเราพร้อมที่จะไปเอาเข็มขัดแชมป์เส้นนี้ได้ไหม
ฉีก น่าจะได้ครับ
น่าจะได้ใช่ไหม
ครับผม
เล็งไปที่ไหนบ้างครับ
เป็นที่ราชดำเนินกับไอ้
อ่าทู
รังสิตครับ
รังสิต
ครับผม
ราชดำเนิน
ครับผม
ช่องจุงช่องเจ็ดไม่อยากได้บ้างเหรอ
ไม่ครับ
เหรอมันมัน
ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ครับ
ถ้ามีถ้ามีโอกาสได้ทุกทุกอย่างอะเนาะ
ครับผม
แล้วอายุเท่าไหร่ครับผม
ยี่สิบเอ็ดครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
พัทลุงครับ
วันนี้ครอบครัวมาไหมแฟนเฟิร์นมาไหม
ไม่มีไม่มีครับ
เฮ้ยไม่มีแฟน
มีครับแต่อยู่บ้านครับ
อ๋ออยู่บ้าน
เออ
ดูทีวีที่บ้านเนาะ
ระวัง ระวังหน่อยระวังหน่อย
ดูทีวีที่บ้านเนาะ
ดูดูเชียร์
ครับผม
เอาล่ะครับ
อยู่เชียร์อยู่
ผมอ่ะบอกแฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ครับก็ฝากเจ้าก็ขอบคุณทุกคนครับ
บอกไปเลยครับ
ที่วันนี้เป็นกำลังใจให้ครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
เมื่อสักครู่นี้ไปเจอเสี่ยเนาเสี่ยเนาบอกว่าไงบ้างครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรครับ แต่พี่อูบอกแต่น้าอูบอกว่าย้ายต่อยกับเจริญสุขครับ
ยังไม่ได้พูดเลย เอ้า เจริญสุขวันไหนเอกวันไหน
วันไหนอะครับ
เจริญสุข
ยังยังไม่ทราบครับเพราะว่าเขาเขาจะต่อยกับเจริญสุข
อ๋อ
ถ้าได้เจอเจริญสุข
เออ
ไม่ไม่เคยต่อย
ไม่เคยครับ
เป็นเป็นไงบ้างมองเขาเจอเจริญ
เขาเป็นมวยบู๊
ก็ไม่กลัวครับ ไม่ไม่กลัวมวยบู๊มวยบู๊เราชอบด้วยกัน
โอ้
ถ้าบูกับบูด้วยกันก็ก็ชอบ
รูป
สนุกสนุกครับ
เอาแสดงว่ารูปร่างคล้ายๆกันรูปร่างเนี่ยมันมันมันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
ครับผม
บาดหมอตัวเท่าอะคิดว่านะ
เวทเวทไหนอะ
เห็นพี่โอบอกว่าร้อยสิบเก้าแต่หน้าร้อยสิบเก้าผมหน้าไม่รอดครับเพราะร้อยยี่สิบก็ตึงแล้วครับ
คือคือคือเราไม่รอดหรือเขาไม่รอด
ร้อยเลย
เราไม่รอด
ผมไม่รอดครับ
คือคือ
ไม่ทำทำไม่ได้
ทำไม่ได้เลยครับคือร้อยยี่สิบก็ทำไม่ได้
เราเราเราเท่าไหร่
ใช่ใช่
เลยครับ
เอาแล้วเราไปเท่าเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบก็ไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้เลยครับร้อยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับเพราะน้ำหนักปล่อยหก
น่าจะ
ร้อย
หกสิบเอ็ดหกสิบสอง
เนี่ยคือ
ร้อยยี่สิบสอง
ที่พูดไว้เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเวทนิดหน่อย
คือ ถ้างั้นก็ก็ต้องเจอกันครึ่งทาง
ครับ
ประมาณร้อยเท่าไหร่เอาร้อย
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยเบ็ดเจอกันครึ่งทาง อ่าเอาละครับ ผมเนี่ยอ่า
ยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบไม่ไม่รอดครับ
มีคู่
ไม่รอดเลยเหรอ
ไม่ถ้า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 หน้าร้อนไม่เป็นไรครับแต่นี่หน้าหนาว
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดอ่า
อ่าทำยาก
อ๋อไม่รอดไม่รอด อ่าโอเคครับผมอ่ะไปติดตามเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันสงกรานต์
ฮะเฮ้ย
เจอกันสงกรานต์
ไม่อ่ะกลับไปนี้พักพักเรือซ้อมต่อเนี่ย
น่าจะพักประมาณสองสามวันแล้วก็ซ้อมต่อครับ
เอาเหรอไม่ไปเที่ยวปีใหม่บ้างเหรอ
ไม่ไม่ครับไม่ได้เที่ยวเลยครับ
โอ้เอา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 เงินเอาทองก่อนนะ
ก็ได้ถ้านักเวทลงแต่ว่า
เอายินดีด้วยครับโอเค
ถ้าว่าผมว่าน้องยิ่งว่าน้อง